เอาละครับผมวันนี้ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็เติมปองมา 1,000 ปองนะ ก็จะมาสุ่มกิจใหม่ของ RoV แล้วก็พร้อมกับซื้อ skin ของ Florentino skin ใหม่กันไปด้วยนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้าเกมนะครับผมเขามีแจกไอตัวของ คัมภีร์ฟรี 9 อันไปรับได้นะครับผมก็ช่วยประหยัดงบขึ้นอีกนิดนึงเนาะแล้วก็นี่เป็น skin ใหม่ของ Florentino เนาะที่ผมติดไว้และยังไม่ได้รีวิว เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าผมจะมารีวิวนะครับผม แต่วันนี้ main หลักของเราคือวงล้อสุ่มนะครับเดี๋ยวเราไปดูวงล้อกันเลย อันนี้ก็จะได้กรอบด้วยนะครับ แล้วเหมือนวงล้อสุ่มใหม่จะเป็น skin ของลอเรียลนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะแล้วก็มี อันนี้ครับผม100อัน300ชิ้นนะครับผม300ปองค่อนข้างถูกเลยนะ แล้วก็เราอย่าลืมมารับกิจคืนคูปองฟรีของ Florentino ด้วยนะครับผมเราก็จะได้มาอีก199เนาะ และนี่นะผม skin ใหม่ของเจลอเรียลนะครับผมค่อนข้างสวยเลยนะไม่ใช่ skin ของ HOK ด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิด หรือผมจำผิดก็ไม่รู้ แล้วมาดูกันนะครับผมว่าผมจะได้กี่ skin วันนี้นะ กับงบที่เหลืออีก ไม่ถึง600 400กว่าปองนะครับผมจำผิด เอาแล้วก็อย่าลืมนะครับผมวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะสำหรับหิน15อันรายเดือนรายสัปดาห์ของสัปดาห์นี้นะครับผมช่วยคุณประหยัดงบในการปั้น Butterfly Evo 4 Evo 5 ได้ค่อนข้างถูกเลยนะ ไม่ต้องห่วงครับผมทำแน่นอนสำหรับ Butterfly Evo 5 นะครับผมรอดูได้เลยนะแต่ค่อยๆทำนะคงไม่ได้เติมยัดทีเดียวเป็นหมื่นเนาะ แล้วก็จะมีของรายสัปดาห์กับรายวันนี่แหละอีก3อันแล้วมันทำให้แบบเราประหยัดไปได้เยอะเลยนะครับผมอย่างผมเหลืออีกแค่15อัน15อันผมรอเดือนหน้าหรือสัปดาห์หน้าก็ได้มาอีก53ปอง15อันในราคา53ปองครับผมแล้ววันนี้ผมก็จะเอาอยู่2 skin ที่ตั้งเป้าไว้นะคือเอลสูกับนาคอสนะครับผมนาคอส ALC ผมค่อนข้างอยากได้เลยเนาะเพราะว่ามันนานๆที่กลับมาเนาะหรือผมไม่เห็นก็ไม่รู้นะแต่ว่าสำหรับผมมองว่ามันค่อนข้างสวยแล้วก็ น่าจะนานๆทีกลับนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมนี่ก็2อาทิตย์กว่าเนาะเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าแต่ก่อนหน้านั้นเราขอมาสุ่มวงล้ออันนี้เผื่อได้โทเทมมันสักอันหนึ่งก็ยังถือว่าแบบประหยัดไปได้เยอะนะครับผม ก็เกลือนะครับผมได้เป็นสติกเกอร์2อันเลยนะ สติกเกอร์นี่ผมก็มีล้นคลังนะครับผมแล้วนี่นะผมเราจะมาถึง main หลักกันแล้วนะเราก็เปิดไปด้วยรูปวงกลมนะครับผมแล้วได้มา6อันนะครับผมมีอันเก่าอยู่แล้ว1อันเนาะที่ไปเปิดนอกรอบ ของกิจกรรมฟรีแหละแล้วเราเผื่อเมื่อกี้ยังไม่กลมอันนี้กลมๆเลยครับผมไปอีก1 roll นะครับจะได้หรือไม่ครับผมไม่หวัง skin ออกแล้วได้มา5อันนะครับน้อยกว่าเมื่อกี้อีกนะ แล้วลองมาเป็นขีดเส้นเดียวกันมั่งนะครับแล้วได้มาอีก5อันนะครับอย่างน้อยมันการันตีได้1อันผมก็คิดว่ามันโอเคเลยนะไปเจอแบบบางกิจแม่งไม่การันตีให้แล้วก็มีเพชรมีอะไรออกมาเรารู้สึกว่าแบบเราเสียค่อนข้างเยอะเนาะ อย่างอันนี้เราก็ไปต่อกันเรื่อยๆนะครับไปดูกันว่าเราจะได้หลุดมาสัก1 skin หรือเราจะได้สัก50โทเทมไหม ได้มาอีก6อันนะครับผมแต่ออกแค่1ออกแค่2นะเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างล็อกนะเหมือนเว็บพนันเลยหยอกหยอก ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันนะครับผมอันนี้ผมพูดให้ฟังเนาะ ก็เหลืออีกแค่ไม่กี่โลนะครับผมอันนี้เราก็ลองมาเป็นแบบลายง่ายๆดูมั่งนะครับเผื่อ RV จะชอบลายง่ายๆมั่งนะลายดอกไม้เนาะได้มาอีก5อันนะครับผมดูเหมือน RV จะไม่ชอบดอกไม้เนาะ และเป็นโลสุดท้ายของผมเนาะผมก็ต้องเลือกแล้วว่าผมจะเอาเอลสูหรือผมจะเอานาคอสเนาะ ใจผมก็อยากได้เอลสูนะเอลสูมีท่าเปิดตัวที่ค่อนข้างเท่เนาะแต่ เอลสูผมมี skin วาเลนไทน์แล้วไง แวนก็สวยนะเอาจริง ALC ผมว่าสวยทุก skin เลยจะแวนจะซาต้าหรือจะเป็น ALP ของ 2023 อย่างเรียวมาก็สวยนะครับผม แล้วผมเลือกเป็นทางด้านของนาคอสมานะครับผมแน่นอนอยู่แล้วตัว main ของเรา เอาจริง skin ที่ใช้30โทเทมค่อนข้างสวยนะแล้วก็ skin ของลอเรียล skin ใหม่สวยมากเลยนะผมเองก็ยังอยากได้เลยแต่คิดว่าแบบถ้าจะทำให้มันได้จริงๆน่าจะหมดไปหลายพันปองอยู่แล้วก็อย่าลืมมา login 10 วันก็ด้วยนะผมก็ลืมไปแล้วเพิ่ง login ได้3วันเอง และนี่นะครับผมก่อนหมดกิจไอ้วงแหวนนะเราจะได้อีก200นะเพราะมันหมดวันที่1เดือน6เนาะ1เดือน6เราก็จะได้อีก200นะครับผม ถือว่าเป็นกิจกรรมแจก skin ฟรีที่ไม่ฟรีของฟอเรนติโนนะครับแต่วันนี้ไม่ใช่เราจะมารีวิวฟอเรนเราจะมารีวิวนาคอสกันนะครับผม skin ตัวนี้เนี่ยครับผม ALC เนาะ ผมค่อนข้างชอบแล้วค่อนข้างสวยเลยนะสำหรับนาคอสอาจจะเป็นตัว main ได้แหละ ไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นนะครับผมแต่แค่รู้สึกว่าผมชอบในการเล่นของนาคอสตัวมันค่อนข้างทำ wave ดีแล้วก็เข้าออกไวเนาะ เราเจอห้องไปที่เรียบร้อยได้ตำแหน่งฟาร์มป่านะครับผมจะได้ไม่ต้องไปเล่นนาคอร์ออฟเนาะ เดี๋ยวเพื่อนจะด่าพอเอาแล้วแบนเป็นทั้งฟีนิกซ์ไปนะครับแล้วนี่นะครับทีมที่เราต้องเจอเนาะ ตัดเข้ามาสู่หน้าเริ่มเกมกันเลยนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ แล้วอัพ skill 2มานะครับผม ถามว่าทำไมถึงอัพ skill 2นะครับผมลองกดอัพ ulti แล้วมันอัพไม่ได้นะครับผมไม่ใช่เนาะ ผมมองว่า skill 2ค่อนข้างจะฟาร์มได้โอเคกว่า skill 1นะ แต่แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับผมเราไม่จัดกันอยู่แล้วเนาะวิธีการเล่นเกมนี้สนุกครับอย่าเครียด แล้วจังหวะเปิด dark จังหวะนี้กด punish ไม่ติดแต่แช่แข็งติดเราก็ไป ulti ไปเลยนะครับผม Dimension Slash เนาะใช่หรือเปล่าผมจำไม่ได้นะพูดไปก่อน ก็ได้เป็น2ของ assist นะครับเร็วมาเข้ามาแล้วหลบไปจังหวะนี้นะครับผมแล้วปาด dark ไป1ทีเข้าไปตี dark นะครับผมแล้วให้เพื่อนตีต่อเราไป stun เร็วมาให้นะครับถอยออกมาก่อนโดนพลังขึ้นเต่านะครับแล้วโดนไปจังหวะนี้ 1,300 damage ไม่ตายนะครับผม ดวงแข็งเนาะนาคอตัวนี้
ถอยก่อน
เราก็มาทำ wave มาจังหวะนี้เรามาเวทแดงเขาแล้ว ulti ไปนะครับแล้วเพื่อนเขามากันหมดแล้วครับจังหวะนี้ต้อง skill ออกมาแล้วโดนแทงไปเรียบร้อยไม่รอดนะครับผม ตัดภาพมาเราเจอเจแวมไพร์อีกรอบนะครับผมดูดเลือดสู้เราก็ skill 1สู้นะครับผมนาคอสมี passive ตีเร็วอยู่แล้วเนาะเราหายตัวหลบมาจังหวะนี้ปาดไปเรียบร้อยได้มี1 kill เตียวเซียมไม่ต้องช่วยนะครับแล้วเข้ามาล้านะครับนาคอสที่ดีต้องล้าเพื่อนให้เป็นนะครับผม แล้วจังหวะนี้จังหวะขึ้นบ้านเอาปาดไปก่อนนะครับสร้างซีซีให้กับเพื่อนนะ จบบ้านก็ได้ครับแต่เราหิวไงเราไปเอา ยอนอีกตัวนึงนะครับได้มี1 assist เนาะก่อนจบเกม ทั้งเกมมีแค่นี้นะครับผม ผมบอกแล้วผมไม่ได้เล่นช่ำมากแล้วไม่มีแบบช็อตสวยๆนะครับผมเป็นแบบสายเขาเรียกอะไรทำ wave ให้เพื่อนมากกว่าครับผมแล้วก็ก่อนจะจบคลิปนี้กันไปนะครับผมก็ขอกราบขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับแล้วฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม รักผู้ชมทุกคนนะครับบ๊ายบาย